ประวัติผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติและราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทย คุณแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2482 คุณแม่เติบโตในครอบครัวชาวนาที่จังหวัดชัยนาทเริ่มต้นร้องเพลงตั้งแต่ยังเด็กนะฮะมีพรสวรรค์ทางด้านเสียงและจังหวะที่โดดเด่นและเริ่มเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งอย่างจริงจังในช่วงปี 2500 ต้นๆนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากนักแต่งเพลงชื่อดังในยุคนั้นเช่นครูไพบูลย์บุตรขันเสียงร้องของแม่ผ่องมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะฮะทั้งไพเราะหวานและสามารถสื่ออารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งซึ่งทำให้คุณแม่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วผลงานเพลงที่โดดเด่นนะครับด่วนพิศวาสวิมานในฝันบัวตูมบัวบานสาวนาอยากลองรักฝนเดือน6และเพลงลูกทุ่งอมตะอีกนับไม่ถ้วนแม่ผ่องได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทยได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งประจำปีพ.ศ. 2535 และคุณแม่ยังได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายนะครับจากทั้งภาครัฐและเอกชนและยังได้รับการยกย่องให้เป็นผู้บุกเบิกและวางรากฐานให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทยคุณแม่ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายมีความเป็นแม่พระของวงการลูกทุ่งเป็นทั้งครูและแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่จำนวนมากอีกทั้งยังมีน้ำใจช่วยเหลือคนในวงการอย่างต่อเนื่องคุณแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับเสียชีวิตอย่างสงบในวัย 85 ปีหลังจากเผชิญปัญหาสุขภาพมาระยะหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจการจากไปของแม่ผ่องนะฮะถือเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งไทยอย่างแท้จริงและถึงแม้ว่าคุณแม่จะจากไปนะครับแต่เสียงของคุณแม่จะยังคงก้องดังอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ